สวัสดีครับจริงๆแล้วคลิปนี้ผมไม่ได้อยากทำนะครับ แต่พอดีว่าเห็นมีคนไม่พอใจสิ่งที่ผมทำเว้ยผมก็เลยต้องทำต้องรีบแบบปีมาเลยนะครับก็แต่วันนี้ก็จะพยายาม สอนเรื่องที่แบบว่า คนอื่นยังไม่รู้เนาะ คนที่ใช้TradingView เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเขาใช้อันนี้เลยกันเลยนะ ก็มันก็คือไอ้นี่เว้ย โอ้ไอ้เมื่อกี้ที่ปิดไปนั่นมันเขาเรียกว่า Squeeze Momentum นะครับผมจะใช้แทน MACD กับ RSI แล้วก็พวก Indicator Volume นะ มันจะบอกหมดทุกอย่างเลย แต่ว่า Squeeze Momentum เป็นยังไง ไปปรึกษาคนที่เป็นดีกว่านะครับ ผมไม่เป็นเท่าไหร่ผมใช้อย่างเดียวนะ เห็นตรงที่ผมคลิกเมื่อกี้ไหมครับ มุมซ้ายล่าง มันจะเป็นโป๊ะเชะ เดี๋ยวผมคลิกค้างให้ดูนะว่ามันเป็นอะไร มันคือ Show Favorite Do โอ้ยร้อนในอ่ะ เจ็บปาก Show Favorite Drawing to Toolbar นะครับ ก็คือ เนี่ย มันจะเป็น Toolbar ที่แสดงถึงเครื่องมือการวาด กราฟ ของเราที่เรากด Favorite ไว้นะครับ ซึ่ง มันจะมีเนี่ย เห็นไหมดาวเนี่ย พอเราดาวเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาบน Toolbar นะครับ เห็นไหมเนอะ ไม่เห็นก็ต้องเห็นนะครับ แล้วก็นี่ เอ็กคลิปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มลดได้จากตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะวาดอะไรบ่อยๆ เนี่ย เราก็เปิดแม่งตรงนี้เลยนะ ขอโทษที่ใช้คำว่าแม่งไม่เพราะเลยอ่ะ บางคนอาจจะราชนิกูลแล้วฟังแล้วทนไม่ได้ กด dislike ให้ผมก็ได้ ผมไม่เป็นไร ผมไม่เสียใจหรอกนะ <laughs> โอ้ยเป็นปัญญาอ่อนจริงไอ้เนี่ย ไอ้ที่คนที่ทำให้ผมอยากทำคลิปเนี่ย คือเขาก็คิดว่าคลิปของเขาดีอะไรเงี้ย ดีที่อะไรอ่ะ ถ้าเป็นกู2 เดือนก่อนมาดูคลิปมันกูก็ดูไม่รู้เรื่องพูดที่อะไร อะไร นะ โอเค นั่นแหละครับ นั่นก็เป็นวิธีการที่เราแบบ เราจะเรียกเครื่องมือที่เราใช้บ่อยๆ เนี่ย ออกมาโดยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เนาะที่เรากด favorite ไว้ บางคนไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้มาตั้งนานนะ แบบโอ้โหแบบ เวลาเราจะมาทำอะไรทีก็ต้องมาคลิกเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ ไอ้อันที่เราชอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็ dislike หรือเหม็นขี้หน้าผมได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้มาทำเพื่อสังคม ผมไม่ได้ทำเพื่อต้องการอะไร จริงๆแล้ว ผมใส่ลิงก์ให้พวกคุณเนี่ย พวกคุณน่ะ ต้องไปสมัครตามผมรู้เปล่า ลิงก์อยู่ที่ description อย่าลืม dislike เอ้ยอย่าลืมไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะเว้ย อะไรเงี้ยแม่ง ผมทำเพื่อสังคม <laughs> ผมมีสปอนเซอร์หรือยังยังไม่มีนะครับ อย่างนี้ใครจะไปมีครับ เนาะทำอะไรธรรมดาแบบนี้ไม่น่าจะมีหรอก โอเคบ่นแค่นี้แหละครับ ก็ถ้าไม่ชอบก็ dislike เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาดูก็ได้นะครับ สวัสดีจ้า